หลวงปู่หัวเราะก็มี เก้าสิบหก ในสายตาของศิษยานุศิษย์และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเห็นว่า หลวงปู่ดุลย์อตุโล มีความสงบเสงี่ยมเป็นปกติ งดงามตามควรแก่สมณวิสัยอยู่ตลอดเวลา ไม่แสดงอาการพลิกผันแปรปรวนไปตามเหตุการณ์ต่างๆ เมื่อประสบการณ์ที่น่าพอใจ หลวงปู่ก็เพียงแต่ยิ้มหรืออย่างมากก็หัวเราะน้อยๆ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงที่หลวงปู่อยู่ระหว่างที่พักรักษาตัว ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ เนื่องจากการอาพาธคราวนี้เอง ที่เคยเห็นหลวงปู่หัวเราะอย่างเต็มที่ และมีอาการสะกดกลั้นการหัวเราะนั้นเป็นระยะ เพื่อให้ตนเองหยุดหัวเราะ นับเป็นการหัวเราะครั้งแรกครั้งเดียว และครั้งสุดท้ายของหลวงปู่เท่าที่ ลูกศิษย์ลูกหาเคยได้พบเห็น เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลวงปู่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสุรินทร์ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยแปด ในครั้งนั้นข่าวคราวการเข้าโรงพยาบาลของหลวงปู่ก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว การเยี่ยมเยียนเป็นไปอย่างคึกคักทั้งญาติโยมพุทธบริษัททั่วไป ตลอดทั้งพระภิกษุสามเณรและคณาจารย์เจ้าสำนักต่างๆ ก็พากันมาเยี่ยมไข้หลวงปู่มิได้ขาด ช่วงบ่ายวันหนึ่ง พระอาจารย์รูปหนึ่งมากับโยมสองสามคน ครั้นกระทำสามีจิกรรม คือกราบนมัสการหลวงปู่แล้ว ก็กราบเข้าไปชิดหลวงปู่กรีกรายฝ่ามือประคองต้นแขนหลวงปู่อย่างนุ่มนวล พลางพูดเสียงอ่อนเสียงหวานว่า หลวงพ่อ อย่าไปคิดอะไรมากปล่อยวางปล่อยวาง สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงอย่างนี้แหละนะหลวงพ่อนะปล่อยวางปล่อยวางนะหลวงพ่อ แล้วพระรูปนั้นก็ยิ้มอ่อนโยนน่าประทับใจ ทำเอาหลวงปู่เกิดความขบขันเป็นอย่างมาก ท่านหัวเราะออกมาอย่างชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วท่านก็พยายามสะกดกลั้นเป็นระยะระยะ ครู่หนึ่ง อาการหัวเราะก็หยุดลง วางสีหน้าเฉยเป็นปกติ แล้วเอ่ยวาจาขอบอกขอบใจพระอาจารย์รูปนั้น และญาติโยมที่อุตส่าห์มาเยี่ยม แล้วก็สนทนาเรื่องอื่นๆต่อไปด้วยอาการราบเรียบ ตามปกติของหลวงปู่ ตาบอดใส่แว่น เก้าสิบเจ็ด เมื่อหลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลในครั้งนั้นแล้วท่านก็กลับมาพักฟื้นที่กุฏิของท่านดังเดิม ค่ำวันหนึ่งหลวงปู่พักผ่อนเอนกายอยู่บนเก้าอี้ ศิษย์ผู้เฝ้าพยาบาลกำลังเช็ดตัวท่านด้วยน้ำอุ่น และถวายการบีบนวดปรนนิบัติท่านตามปกติ ญาติโยมที่มาภาวนาปฏิบัติธรรมที่ศาลาโรงธรรมก็ขึ้นมากราบเยี่ยม นำน้ำปานะมาถวาย หลังจากถามไถ่อาการป่วยไข้ของหลวงปู่ และสนทนาเรื่องราวต่างๆพอสมควร อุบาสกท่านหนึ่งก็นมัสการถามท่าน ถึงวิธีการเริ่มต้นในการบำเพ็ญภาวนา อุบาสก พวกกระผมถกเถียงกันไม่ตกลงบางคนบอกว่าก่อนที่จะนั่งสมาธิภาวนาต้องกล่าวคำแสดงตนถึงพระรัตนตรัยก่อน แล้วก็รับศีลจึงจะทำสมาธิให้บังเกิดผลได้ บางคนบอกว่าไม่ต้อง สะดวกสบายตอนไหนก็นั่งกำหนดจิตได้เสมอ ขอฟังคำแนะนำจากหลวงปู่ครับ หลวงปู่ เราเคยบอกแล้วว่า ตราบใดที่มีลมหายใจก็ทำได้ และควรจะทำทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนต้องให้จิตอยู่ในจิต มีสติกำกับอยู่เสมอ ในการนั่งสมาธินั้นจะเริ่มต้นยังไงก็ตามแต่จะพอใจ ใครจะแสดงตนถึงพระรัตนตรัยสมาทานศีลก่อนก็ทำไป เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นเพียงแว่นดำที่คนตาบอดสวมใส่ ไม่ได้ช่วยให้มองเห็นอะไร เพียงแต่ช่วยให้ดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่นบ้างเท่านั้น ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่รู้ไม่เห็นว่าจะดีจะดูดีขึ้นได้อย่างไร ต้องตายให้เป็น เก้าสิบแปด ขอย้อนกลับไปกล่าวถึงเหตุการณ์ที่หลวงปู่อาพาธเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง หลวงปู่อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์เป็นเวลาเก้าวัน ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากนายแพทย์และพยาบาล ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของโรงพยาบาลเป็นอย่างดี จนกระทั่งหลวงปู่ทุเลาจากโรคร้ายและหายป่วยโดยสิ้นเชิง ในวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยแปด ขณะที่เตรียมตัวรอการจัดการตามระเบียบ ในการที่จะออกจากโรงพยาบาลอยู่นั้น ผู้เขียน หรือพระราชวรคุณในปัจจุบัน ได้แสดงความยินดีที่หลวงปู่หายป่วย จะได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรและเป็นแสงสว่างแก่นักปฏิบัติต่อไป พร้อมทั้งปรารภถึงตนเองว่า ถ้ากระผมเองเกิดป่วยหนักใกล้จะตาย คงจะทำใจไม่ได้อย่างหลวงปู่ หลวงปู่กล่าวแนะนำว่า ถึงคราวตายต้องตายให้เป็น ต้องตัดสินใจว่า ถึงยังไงก็จะตายแน่แล้วไปวิตกทุกข์ร้อนหวั่นกลัวก็ไม่มีประโยชน์ จากนั้นก็ต้องสำรวมจิตใจให้สงบเป็นหนึ่ง แล้วก็หยุดเพ่ง ปล่อยวางทั้งหมด สุคติก็เป็นอันหวังได้แน่นอน ถ้ายังไม่ถึงที่สุดทุกข์ในตอนนั้น หากกำลังเพียงพอก็อาจหมดปัญหาไปเลย จากนั้นหลวงปู่ก็กลับจากโรงพยาบาล และสิ้นสุดเรื่องราวตอนอาพาธครั้งแรกเพียงเท่านี้ ร่วมงานศพหลวงปู่ฟั่น เก้าสิบเก้า ครั้นเมื่อหลวงปู่มีอายุย่างเข้าปีที่เก้าสิบเอ็ดนั้น ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีความภาคภูมิใจและปลาปลื้มยินดีเป็นล้นพ้น ที่เห็นหลวงปู่ยังมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยดี ในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเอง หลวงปู่ได้เดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจาโร ที่วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร และได้เข้าร่วมในพิธีสวดพระพุทธมนต์ชักผ้ามหาบังสกุลหน้าศพ และรับพระราชทานฉันภัตตาหารในพระราชพิธีสามหาบอีกด้วย ท่ามกลางพระสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสีนับจำนวนเป็นพันๆรูป และสาธุชนพุทธบริษัทจากทั่วทุกสารทิศ นับเป็นจำนวนแสนๆ เป็นประวัติการณ์ของประเทศไทย และวงการพระพุทธศาสนาทีเดียว ในงานนี้หลวงปู่ ได้มีโอกาสสนทนาวิสาสะ กับพระเถระฝ่ายธุดงคกรรมฐานหลายรูปเป็นต้นว่า ท่านพระอาจารย์อ่อนญาณสิริ ท่านพระอาจารย์เทศเทศรังสี และครูบาอาจารย์รูปอื่นๆอีกมากมายหลายรูป ทั้งที่รู้จักคุ้นเคยและไม่คุ้นเคย เป็นการย้อนถึงบรรยากาศเก่าๆเมื่อครั้งยังหาญกล้าบุกป่าฝ่าดงเพื่อผจญจิตตน ฝึกฝนให้พ้นภัยในวัฏฏะสงสาร เป็นการสนทนาถึงอดีตแห่งการเดินธุดงค์ อันยังให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงในทางธรรมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับเหล่าภิกษุ ผู้อนุชนรุ่นหลังๆ ที่เงี่ยหูฟังอยู่ให้เกิดพลุ่งพล่านฮึกเหิมในอันที่จะเจริญรอยตามบุรพาคณาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อมีผู้ไต่ถามถึงพระอาจารย์ชื่อดังๆ เช่นหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นต้น หลวงปู่ตอบว่า เคยได้ยินชื่อมาแต่ต้นเหมือนกัน แต่ลำดับความจำไม่ได้ว่า เคยร่วมสนทนาหรือปฏิบัติธรรมร่วมกันในช่วงไหนบ้าง เพราะท่านอาจารย์เหล่านี้ แม้จะมีอายุไล่เลี่ยกันกับท่านก็จริง แต่ก็เข้ามาเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นในรุ่นหลังๆ นอกจากนี้หลวงปู่ยังได้ปรารภถึงตัวท่านเองว่า การมาสกลนครครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อพระราชปุจฉา หนึ่งร้อย เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้เป็นเกียรติประวัติของวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ และของหลวงปู่ดุลย์ อตุโลในที่นี้ก็คือ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระราชโอรสพระราชธิดาสองพระองค์ พระราชสุนิสาและพระเจ้าหลานเธอรวมเจ็ดพระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที หลังจากตรัสถามถึงสุขภาพพลานามัยของหลวงปู่แล้ว ทรงอาราธนา ให้หลวงปู่ แสดงพระธรรมเทศนาและทรงอัดเทปไว้ด้วย เมื่อหลวงปู่แสดงพระธรรมเทศนาย่อๆถวายจบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ การที่จะละกิเลสให้ได้นั้นควรจะละกิเลสอะไรก่อน หลวงปู่ถวายวิสัชนาว่า กิเลสทั้งหมดเกิดรวมอยู่ที่จิต ให้เพ่งมองดูที่จิต อันไหนเกิดก่อน ให้ละอันนั้นก่อน ครั้นทรงมีพระราชปุจฉาในธรรมะข้ออื่นๆพอสมควรแก่เวลาแล้ว ทรงถวายจตุปัจจัยแด่หลวงปู่ เมื่อจะเสด็จกลับ ทรงมีพระราชดำรัสคำสุดท้ายว่า ขออาราธนาหลวงปู่ ให้ดำรงขันอยู่ให้นานต่อไปอีกเกินร้อยปี เพื่อเป็นที่เคารพนับถือของปวงชนทั่วไป หลวงปู่จะรับได้ไหม ทั้งทั้งที่พระราชดำรัสนี้เป็นสัมมาวจีกรรม ทรงพระราชทานพรแก่หลวงปู่โดยพระราชอัธยาศัย หลวงปู่ก็ไม่กล้ารับ และไม่อาจฝืนสังขาร จึงถวายพระพรว่า อาตมาภาพเองรับไม่ได้หรอก แล้วแต่สังขารเขาจะเป็นไปของเขาเอง จะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ต่อจากนั้น ทุกพระองค์ก็เสด็จกลับ แต่ในการเสด็จกลับนั้น ทรงได้รับความลำบากพอสมควร เนื่องจากประชาชนได้ไปเฝ้าชื่นชมพระบารมีกันอย่างเนืองแน่น อาพาธหนักครั้งที่สอง หนึ่งร้อยหนึ่ง หลังจากที่หลวงปู่ดุลย์อตุโลเคยเข้ารักษาอาการอาพาธในโรงพยาบาลครั้งแรก เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด หลังจากนั้นอีกสิบแปดปี เมื่อท่านเจริญขันมาจนถึงเก้าสิบห้าปี ท่านจึงมีอาการผิดปกติด้วยสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่เริ่มมีอาการปวดชาตั้งแต่บั้นเอวลงไปถึงปลายเท้า เริ่มเป็นด้านซ้ายข้างเดียวก่อน ความจริงเคยเป็นเล็กน้อยมานานแล้ว เคยนวดถวายท่านก็สังเกตเห็นได้ว่า ชีพจรเดินเบามาก ต่อมาอาการอย่างนี้ก็ลามมาที่ขาข้างขวาท่านบอกว่า รู้สึกเหมือนจะปวดหนักปวดเบาอยู่ตลอดเวลา พาไปเข้าห้องน้ำก็ถ่ายไม่ออกทั้งหนักและเบา แถมมีอาการเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนระคนกันไป จะให้คนไปตามหมอท่านก็ห้ามบอกว่า ไม่จำเป็น ความจริงท่านไม่เคยเรียกหาหมอหรือใช้ให้ใครไปตามหมอ ตลอดจนไม่เคยบอกให้ใครพาไปโรงพยาบาล เท่าที่เคยมีหมอมารักษาพยาบาลหรือเคยเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลนั้น ล้วนเป็นเรื่องของลูกศิษย์ลูกหาเป็นห่วงและขอร้องท่านทั้งสิ้น ในคืนนั้น ถ้าไม่สังเกตให้ลึกจะไม่รู้เลยว่า ท่านอาพาธอย่างรุนแรง ใบหน้าและผิวพรรณดูเป็นปกติ สงบเย็น ไม่มีความวิตกกังวลเหมือนท่านไม่ได้เป็นอะไรเลย ผู้รักษาดูแลท่านอย่างใกล้ชิดมาตลอดจะรู้สึกว่า หลวงปู่มีอาการอ่อนเพลียมากในคืนนั้น และแสดงว่าอ่อนเพลียมากขึ้นทุกที จึงต้องตัดสินใจพาท่านไปเข้าโรงพยาบาลสุรินทร์เมื่อเวลาประมาณสี่นาฬิกา ตั้งแต่ไปจนจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้ามืดวันที่ยี่สิบแปดมกราคม หมอได้ให้น้ำเกลือและสวนปัสสาวะออก แต่อาการของหลวงปู่ยังไม่ดีขึ้น ถึงกระนั้น ท่านก็รบเร้าขอให้พาออกจากโรงพยาบาล ไม่มีใครกล้าทัดทาน จึงต้องนำท่านกลับวัด เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันเดียวกัน เมื่อกลับถึงวัด คณะศิษย์ ได้ปรึกษาหารือกันและตกลงจะนำหลวงปู่เข้ากรุงเทพ ครั้งแรกจะไปรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรี ตั้งใจจะออกเดินทางเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกา ตลอดคืนที่ผ่านมา สังเกตอาการป่วยของหลวงปู่หนักขึ้น ทั้งอากาศก็หนาวจัดอีกด้วย ตอนเช้าถวายอาหารท่าน ท่านก็ฉันได้เพียงเล็กน้อย เมื่อใกล้จะถึงเวลาออกเดินทาง ท่านพระครูนันทปัญญาภรณ์กำลังยืนดูแลความเรียบร้อยอยู่นอกกุฏิหลวงปู่ มีพระภิกษุบางท่านเข้ามาคัดค้าน แสดงความไม่เห็นด้วย ที่จะนำหลวงปู่เข้ากรุงเทพ โดยให้เหตุผลว่า หลวงปู่อ่อนเพลียมากแล้ว ไม่ควรนำท่านไป ขืนไปก็คงไปไม่ถึงกรุงเทพแน่ ท่านพระครูจึงพูดกับท่านเหล่านั้นว่า เท่าที่ท่านแสดงความเห็นมานี้นับว่าเป็นการถูกต้องแล้ว แต่ในฐานะที่เป็นศิษย์ย่อมมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะคัดค้านได้ แต่ผมเห็นว่าถ้าไม่ไปก็มีทางเดียว คือหลวงปู่หมดลมแน่ แต่ถ้าไปยังมีสองทาง เพราะฉะนั้น ต้องไป